สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ผู้ติดตามเพจ Facebook กันนะครับผมโดยเว็บ KM Social นะครับก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา KM Social นะครับลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยกดเข้ามาเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับหรือขี้เกียจหาก็สามารถจิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครใช้งานนะครับก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะครับเพื่อนๆจะ make ขึ้นมาเลยก็ได้นะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างด้วยนะครับหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เลยนะครับเรามาลองสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยมองมาที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นแท็บเมนูต่างๆรวมอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับแล้วก็ติดต่อแอดมินก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับมองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินนะครับสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับใครที่ยังไม่มีก็แสดงว่าเข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็เดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินทางด้านซ้ายมือนะครับโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมี2ช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับก็จะมีช่องทางนะครับ QR code นะครับทุกธนาคารเลยแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับหรือ USD ดอลลาร์มาแลกใช้งานเว็บไซต์ได้นะครับผมด้านล่างก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนนะครับอยู่ด้านนี้สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับ ก็ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดจ่าย QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับง่ายมากๆเลย เรามาเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็เดินมา Facebook นะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่าเพิ่มถูกใจติดตามแฟนเพจนะครับ มาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านแล้วก็เลือกกันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะฮะมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของเพจนะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ผู้ติดตามนะครับมาวางที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะครับส่วนช่องจำนวนนะครับก็คือจำนวนยอดไลค์ผู้ติดตามที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเพจนะครับโดยตอนนี้ที่หน้าเพจนะครับมียอดไลค์อยู่ที่0นะครับผู้ติดตามอยู่ที่4คนนะครับผม ให้เพื่อนๆเข้ามา copy ลิงก์เพจนะครับนำมาวางที่ช่องลิงก์ ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100แล้วกันนะฮะเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับก็จะเห็นค่าใช้จ่ายโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับแล้วมาเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดส่งแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องข้อความเขียวๆขึ้นมานะครับเพียงว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับหรือประวัติออเดอร์ของเพื่อนก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันไว้ทั้งหมดขึ้นมาเลยนะครับผมโดยด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่าเราดำเนินการอยู่ส่วนทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นั่นเองส่วนตรงกลางครับก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะฮะ แล้วถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับกดที่ติดต่อแอดมินนะครับแต่หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดสั่งออเดอร์ไม่ติดนะครับหรือเติมเงินไม่เข้าบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ก็มากดที่หมวดหมู่นะครับเลือกปัญหาออเดอร์หรือการชำระเงินนะครับมาแจ้งปัญหาที่ช่องที่2มาใส่เลขออเดอร์ที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยนะครับว่าปัญหาเป็นยังไงนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการแก้ไขปัญหา หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆสามารถแคปรูปภาพได้ทันนะครับตอนที่เกิดปัญหานะครับเพื่อนๆก็สามารถ add รูปไฟล์รูปภาพเข้าไปได้นะครับที่ attach ไฟล์ตรงนี้นะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับกดที่แนะนำเพื่อนนะครับเพื่อนๆมา copy ลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันเลยนะครับ 3% นะครับเมื่อคนอื่นเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะ แล้วมาเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าเพจกันดีกว่านะครับผมในตอนนี้นะครับที่หน้าเพจมียอดไลค์อยู่ที่0นะครับผู้ติดตามอยู่ที่4คนนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ ยังไม่ขึ้นมานะครับตอนนี้ยังอยู่ที่0ไลค์แล้วก็ผู้ติดตาม4คนอยู่นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าหากช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะครับ มาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดไลค์และผู้ติดตามขึ้นมาแล้วนะครับจากเดิมนะครับตอนแรกมียอดไลค์อยู่ที่0นะครับผู้ติดตามอยู่ที่4คนนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นยอดไลค์104นะครับแล้วก็ผู้ติดตามหรือ follower อยู่ที่108นะครับก็ใช้เวลากันไม่นานเลยนะครับแล้วก็มียอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะฮะ นอกจากค่าบริการถูกแล้วก็ยังใจดีมากๆเลยนะครับ ในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปก็ขอฝากเว็บไซต์ KM Social ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันนะครับสวัสดีครับ